ถามว่าทุกวันนี้เป้าหมายของผมคืออะไรนะครับ ถ้าบอกตรงๆก็คือไม่มีเลยนะ ไม่มีเป้าหมายเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายหลักของผมเลยก็คือการดูแลพ่อแม่ให้ดี ดูแลคนรอบตัวให้ดี นักเรียนเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขามีความสุขเราก็มีความสุขตาม ส่วนตัวเองเราไม่ค่อยมีเป้าหมายเท่าไหร่ ถ้าเรามีเป้าหมายเราจะไม่อ้วนเป็นหมูแบบนี้นะ เป็นหมูที่แข็งแรงแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มค่อนข้างปล่อยจอยนะครับ สบายๆกับชีวิตตัวเองบ้างเขาเรียกว่าไม่โหดร้ายกับตัวเองบ้างนะครับ ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำดูสิ ขนมเคยกินหรือเปล่า ลองกินดูบ้างสิเป็นยังไง อย่างเมื่อวานนี้ไปกินหมูกรอบมานี่คือการกินหมูกรอบครั้งแรกในหลายปีเลยนะ ปกติไม่กินเลย ก็อร่อยดีแต่ก็เฉยๆ ไม่ได้จะแบบประทับใจมากมายนะครับ แต่ว่าร้านเขาทำอร่อยนะครับ นี่ก็คือการสอนนักเรียนเหมือนกัน นี่ก็คืออีกหนึ่งเป้าหมายที่เราทำแล้วมีความสุขนะครับ เราไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะอยู่กับเรานานหรือเปล่านะครับ แต่เราก็จะทำให้เต็มที่ เป้าหมายคืออะไรตอบยาก ตอบยากพอๆกับความสุขคืออะไรเหมือนกันนะครับ แต่ความสุขจะตอบได้ง่ายกว่า คือเราเห็นคนอื่นยิ้มหัวเราะ หรือว่าทำอะไรดีๆ ทำคลิปให้คนดูแล้วมีประโยชน์เรารู้สึกว่าเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขนะ ซึ่งเราไม่ได้ซีเรียสกับสปอนเซอร์หรือว่าสินค้ามาขายอะไรเลยอะเพราะว่าเราคิดว่าแค่นี้มันก็โอเคแล้วอะเราไม่จำเป็นจะต้องแบบไปบอกของที่มันแบบเราไม่เคยใช้หรือว่าของไม่ดีแล้วไปบอกต่ออะไรเงี้ยยากมาก เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าทุกวันนี้มันก็ดีอยู่แล้ว เราได้ดูแลนักเรียนเรามีงานทำอะพอเรามีงานทำปุ๊บเนี่ยมันมีคุณค่านะ ถ้าเราไม่มีงานทำอะถึงแม้เราว่าเราจะประสบความสำเร็จก็ตาม แต่มันรู้สึกว่าเอ้ยมันว่างอะพอมันว่างปุ๊บมันรู้สึกมันจะเหงานะ ตอนนี้เรายังมีอะไรให้ทำมีกิจกรรมให้ทำมีเพื่อนมีสังคมอยู่ มันก็เลยทำให้ชีวิตเราแบบว่า ไม่ได้เศร้าขนาดนั้นนะมันยังสนุกอยู่ไงนะครับ แต่ถามว่าเป้าหมายยังไม่มีนี่คือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นการวางเป้าหมายจึงสำคัญ ถ้าเราวางเป้าหมายแล้วเราแบบ เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรไงนี่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรในแต่ละวัน เราก็แค่เขียนโปรแกรมว่าวันนี้เล่นอะไรเล่นขาเล่นก้น เล่นท้องนะครับใน 60 นาทีเนี่ยเราจะแบ่งเวลายังไงนะครับวอร์มกี่นาที5นาที10 นาที train กี่นาที stretching กี่นาทีนะครับบางคนเขาอาจจะเครียดไปเราจะต้องคุยกับเขาเยอะหน่อยเพราะเราเป็นคนชอบคุยอยู่แล้วด้วยไงแต่พอทำงานเราก็คุยพอเลิกงานปุ๊บเราก็เงียบเลยเราเป็นคนแบบไม่ค่อยคุยกับใครเลยปิดวาจาแต่พอถ้าเกิดตอนทำงานก็คือคุยปกตินะครับ character เปลี่ยนไปยิ่งโตก็จะยิ่งพูดน้อยลงนะเท่าที่สังเกตตัวเองนะเป้าหมายไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่นักเรียนทุกคนที่เวลามาหาโค้ชเนี่ยมีเป้าหมายนะเราจะต้องตั้งให้เขาแต่ส่วนตัวเนี่ยเราไม่ค่อยมีเพราะว่าวิ่งเราก็ทำได้แล้วผอมเราก็เคยผอมแล้วเราก็ไม่รู้กินแล้วของอร่อยเราก็กินอร่อยไปละตอนนี้ก็จะถามว่าอร่อยอร่อยสุดไหมมันก็ไม่สุดเพราะว่ามันก็อร่อยก็คืออร่อยพอผ่านไปมันก็เท่านั้นไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยกินให้อิ่มไปมันก็ได้เหมือนกันซื้ออกไก่มา2 โลอยู่ในตู้เย็นเนี่ยผ่านมา3 อาทิตย์ยังไม่หมดเลยอะคิดดูแล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะ ตั้งเป้าหมายกับตัวเองยังไงนะครับ เอาง่ายๆก่อน ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะออกกำลังกายใช่ไหมครับ ถ้าเป็นมือใหม่ใช่ไหมฮะ ลองเริ่มสิ่งที่เราทำได้ดูก่อน สมมติเราไม่มีฟิตเนส เราไปเดินสาธารณะ เราก็ลองดูว่าวันนี้เราจะเดินได้กี่กิโล เห็นไหม ง่ายๆ วันแรกทำได้1กิโล หรือว่าวันแรกทำได้10นาที 15นาที เราก็ปักหมุดไว้ วันที่2เราทำได้กี่นาที 20นาที มากกว่าเดิม5นาที ถือว่าผ่าน มันก็เป็นเป้าหมายเล็กๆ เดินได้มากกว่าเดิม1กิโล 2กิโล ถือว่าผ่าน ทำไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ แล้วเราจะรู้สึกว่า เอ้ย เราเก่งขึ้นนะครับ วันไหนเราไม่ไหวเราไม่ต้องไปซีเรียส เราก็พัก เราไม่ต้องไปสุดโต่งมาก ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆขยับไป นะครับ พักเพื่อที่จะได้เดินต่อ ไม่ใช่ว่าเราวิ่งทุกวัน วิ่งทุกวัน แล้วมันก็จะระบม เราค่อยๆไป มีหลายคนที่ระบมข้อเท้า ระบมหน้าแข้งเอ็นร้อยหวาย เพราะว่าใช้งานหนัก นะครับ cardio หนักเลย บางคนเจ็บเข่าก็มี นะครับ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เลือกกีฬาที่เหมาะสม บางทีเราไม่ชอบ ว่ายน้ำนี่มันไม่ชอบ มันจะต้องอาบน้ำ มันจะต้องเปียกตัวเย็น มันกว่าจะนั่ง กว่าจะเตรียมของ เล่นบ้างก็ได้ เล่นอะไรที่ไม่ชอบบ้างก็ได้ ทำให้ร่างกายมันรีแลกซ์บ้างนะครับ เราเล่นกีฬากระแทกทุกวัน ตีแบดทุกวัน วิ่งทุกวัน นะครับ มันเกิดความเครียด เพราะฉะนั้นเราลองดู นะครับ ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆดู มือใหม่จะยากกว่ามือเก่า มือเก่าแบบผมเนี่ย ก็คือออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่คลายเครียด เราไม่หยุดออกกำลังกายอยู่แล้ว นะครับ เราก็จะออกไปเรื่อยๆ แต่เราจะออกมากหรือจะออกน้อยแค่นั้น แต่มือใหม่เนี่ย การเริ่มครั้งแรกมันจะยากเสมอ มักจะยากเสมอ เพราะฉะนั้นเราต้องให้กำลังใจเขา นะครับ พอเขาเล่น 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี เขาเริ่มดูแลตัวเองได้เนี่ย คำว่าวินัยมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ไปที่ไหนเขาก็จะออกกำลังกายได้ ไปเที่ยวเขาก็จะดูแลตัวเองได้ เช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ แต่ละคนนะครับ ว่าจะให้ความสำคัญกับสุขภาพยังไง ถามว่าตอนนี้โค้ชไม่วิ่ง100โลแล้วเหรอ ไม่วิ่งแล้ว เพราะว่าไม่รู้ว่าจะอดนอนไปทำไม 1 <coughs> 2 ตากแดดทำไม ไม่มีเป้าหมายขนาดนั้น วิ่งได้นะครับ ถ้าเกิดมันแบบ มีเวลาว่างจริงๆแล้วนอนพักผ่อนเพียงพอ แต่ถ้าเลือกได้จะไม่วิ่ง วิ่งพอสนุกสนุกพอตีสองตีสามกลับดีกว่า ไม่ต้องฝืนจนถึงเช้า ออกกำลังกายก็ออกให้มันแข็งแรง เพราะว่า หัวไหล่เราก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงขาเราก็ยังต้องพัฒนาได้อีก เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป้าหมายตอนนี้ นะครับ ไม่ได้จะต้องกดดันตัวเองมาก เพราะฉะนั้นมือใหม่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเริ่มต้นอย่ากดดันตัวเองนะครับ แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันมีความสุข อย่าไปทุกข์มาก